สวัสดีครับสำหรับวันนี้โจทย์ภาค กก็จะเป็นข้อนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าคอร์ด2คอร์ดยาวเท่ากัน และแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน แต่ละคอร์ด ยาว a เซนติเมตรรัศมีของวงกลมนี้มีค่าเท่าไหร่ ก็คือเขาบอกว่าคอร์ด2คอร์ดยาวเท่ากัน แบ่งครึ่งกันและกันแต่ละคอร์ดยาว a เซนติเมตรหารัศมีอ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าคอร์ดมันหน้าตาเป็นยังไงเราก็สามารถหาได้ เปลี่ยนสี คอร์ดคืออะไรก็คือสมมติเรามีวงกลมตัวหนึ่ง วาดไม่กลม วงกลมตัวหนึ่ง สมมุติว่ากลมแล้วกันเนาะวงกลม เขียนบอกไว้เลย คอร์ดคืออะไรคอร์ดก็คือ อย่างเงี้ยเส้นสีดำเนี้ยเขาเรียกว่าคอร์ด ก็คือเส้นตรงที่ตัดระหว่างจุด2จุด ของวงกลมนั่นเองเขาเรียกว่าคอร์ดนะครับ อย่างอันนี้ก็เรียกว่าคอร์ด ตรงนี้ก็เรียกว่าคอร์ด ทีนี้โจทย์เขาบอกว่า มันมีคอร์ดอยู่ด้วยกัน2คอร์ดก็1 2ซึ่งยาวเท่ากันสมมุติว่ามันยาวเท่ากันเนาะ และแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันอ้าวอันนี้มันอยู่กันคนละที่เพราะนั้นมันแบ่งครึ่งกันไม่ได้ เพราะเขาอยู่ตัวนี้อยู่ตรงนู้นตัวนี้อยู่ตรงนี้ทำไงมันถึงจะมาตัดกันอยู่ที่เดียวกันได้ก็ต้องลากให้สุดตัดกันเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องลากให้สุด เราจะตัดกันได้ยังไงก็คือ แล้วถ้ามันตัดอย่างนี้มันก็ไม่แบ่งครึ่งเนาะจะเห็นว่าด้านนี้ด้านนี้มันไม่ครึ่งหนึ่งระหว่างสองข้างเนี่ย เพราะนั้นก็ต้องตัดให้มันครึ่งหนึ่งก็คือต้องตัดให้มันทำมุมฉากต่อกัน มันก็จะได้พอดีเพราะนั้นเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไรครับเส้นที่ ตัดแล้วฉากทั้งสองฝั่งอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแต่ละเส้นนี้เรียกว่า เส้นผ่าศูนย์กลาง หรือเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นแหละ ซึ่งตรงเนี้ย เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยเขาบอกมีค่าเป็น a เพราะฉะนั้น รัศมีก็คือครึ่งหนึ่ง จากจุดศูนย์กลางออกมาก็คือได้ a ส่วน2นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบคือข้ององูนะครับ วันนี้ก็แค่นี้เนาะโอเคครับขอบคุณครับ